กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวผลเลือกตั้งระยองเขต 3 ของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลได้ประมาณ 40,000 คะแนนนะครับ ไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมมาประมาณ 11,000 คะแนน ถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมเราได้มา 30% นะครับ คราวนี้เราได้มา 60% เกินครึ่งนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตินะครับ ในการหาเสียงอย่างไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณ ทีมงานของพรรคอาสาสมัคร สมาชิก ทีมงานจังหวัดเพื่อนสสกว่า 30 ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับ เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไป จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับ ต่อไปนี้ก็คงจะมีเวลาเฉลิมฉลองกันนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เพื่อไปบัญชาการการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในฐานะฝ่ายค้านนะครับ ไม่ได้ฐานะรัฐบาล <laughs> เพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลวันที่ 11 กับ 12 นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ช่วยติดตามการทำงานของเพื่อนของผมในสภา นะครับ รวมถึงการประชาสัมพันธ์สำหรับสมาชิกพรรคก้าวไกลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ เราจะมีประชุม วิสามัญพรรค ประจำปีนะครับ วันที่ 24 กันยายนนะครับ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งแรกของเราหลังเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมร่วมกัน ทางเพจของพรรคก้าวไกล